แต่ถ้าเจอกัน
โอ้ สว่างสะสงบสงบ
อืม พ่อ แถมอีกเหรอ
อะไรอ่ะ
เราจะมาสปา ขอพรอยู่
เดี๋ยวเมื่อกี้แกเข้าวัดไทย
I'm up for it.
เดี๋ยวเขาจะสื่อสารคิดป่ะ
ใช่ครับวิ่งไป
สวยมากเลยอ่ะ
ดีกว่าไหมอ่ะ ตามมาละ
เห็นแล้วก็อยากวาดรูปเลย
ดีเลยเต้ยก็จะวาดเลยเหมือนกันแล้วเรามาแข่งกันว่าใครจะวาดสวยกว่า
เขาแบบสวยมาก
ยังไงมึงไม่ชนะกูหรอก ของกูมันต้องสวยกว่าอยู่แล้ว
จบเลยสวยจริงเขาแบบสวย
อะไรเล่าก็
เล็กเสียที่สุดแล้วล่ะ
วาดวิวไปสิ
You're the best view.
ก็นี่ไง
พี่คิวเท่เกินไปนะเหมือนกันเลยเลยลูกจะตาย
วิวกดกู
นี่นะ
สวยดีว่ะ แหมแอบมาสวีวีวีสวีวีวีสองคนเลยนะจ๊ะ
สวี What about
เลยเว้ยนี่วัดนะน่ารักเชียวพี่ที่สองกับน้องลงป่านนี่อ่ะมันสวีทไม่บอกเพื่อนเลยนะจ๊ะ ไปพี่คิว โอ้โห
เขายืนด้วยกันเว้ย เออทำไมเขายืนด้วยกันว่ะ
ไปสวนสัตว์เชียงใหม่กันโอ้โห ขนาดนี้ ไปไปไปดิไปไปกัน
เขาแกะมือไม่ออกกันนะคุณเฮ้ยแกยังไงอะ
ยังไงอ่ะ
ว่า
ดูอาการไปเรื่อย
แกยังไง
พี่มิวสิกมากเลย มือออกเลย ตัวนี้พี่คิวพี่คิวรู้จักหรือเปล่า ก็ลิงไง
วินวิน อ๋อแล้วเขาชอบนกเขาชื่อวินได้ป่ะ
มัวแต่มองเนี่ย ระวังหมาเข้าไปแดก เรื่องนี้นะหมาไม่เข้าไปแดกหรอก มึงไม่แอบชาใจนะถ้าหมาเข้าไปแดกเนี่ยมึงเสียใจร้องไห้ต่อ ก็กูไม่รู้อ่ะพาโตมาแล้ว พาพ่อมาแล้ว สงสัยว่าซื้อแพนเป็นสินสอดนะมั้ง
Dowry, please.
ว่าตัวนี้แหละ โอ้ยเรื่องนี้ไหน
จะเป็นลม
Speaking of
ยืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย
เป็นแม่หญิง
สาวน้อยเมืองเหนือมาก
ดังตีนเข่าแล้วจ้ะ
นานๆจะได้มาเที่ยวทีนึงอะ แต่ไม่อยากเสียเวลาอยากดื่มด่ำให้เต็มที่อะ อารมณ์ศิลปินเนาะ
นี่ปลายผมยังอยู่ยอดดอยสุเทพอยู่เลยนะ
เฮียแทนดิโกนเสียงดังมากเลยอะเลยนอนไม่หลับหรอก พี่คิวดาวตรงนั้นสิ ใหญ่มากเลยอ่ะ
ที่อยู่ดูดาว
น่ารัก
เขาให้ดูดาวเธอ
ดาวอะไรน่ารัก
ไม่ใช่ดาวประดับฟ้า
จูบนะ ไม่ลองจ้องตาฉันดูสิไม่ลองเข้ามาใกล้อีกนิดขอดูสิใครที่แอบคิด
โอ้โหละมุนอะไรขนาดนี้ก่อน นี่คือคือเกินเหตุ
บรรยากาศ บรรยากาศได้
อยากให้อาปุ้ยมาที่บี
เลยอ่ะ อะไรนะ คุยมา
กลับมาก็ต้อง
ไอ้ทีมว่าไงบ้าง
ฉันเรียนให้
งอแงตามเคยแต่เดี๋ยวก็ตามมา
โอ้แค่คิวเนี่ยนะตามใจคนอื่นตลอดเลย ไม่เหมือนกับใครบางคน
ทำไมนี่กูตามใจมึงไม่พออีกเหรอกูทำนู่นทำนี่ให้จะเอาอะไรก็ให้อยากได้อะไรก็ได้ยังไม่พออีกเหรอ
ขนาดเป็นแฟนกันยังพูดไม่เพราะเลย
เอา
น่ะเห็นไหมล่ะ
เนี่ย
ปีหนึ่งแล้ว
กูต้องพูดว่า
เป็นปีแล้ว
น้องเต้ยครับนี่พี่คิวเองครับเนี่ยเหรอ
Yeah. Oh, you don't
พูดอย่างนี้ใช่ไหม
Never mind.
ไม่เอาอะไม่ไม่เหมาะกับพี่คิวเลย
ทำไมน้องเต้ยไม่ชอบพี่คิวแล้วเหรอครับไม่ไหวไม่ไหวน้องเต้ยครับนี่พี่คิวเองครับ
ไม่ไหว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 
ไม่เต้ยพูดจัง
ไม่ไหวเลย
ฉันว่าฉัน
โอ้ย
อาบจะโดนตี
เที่ยวอะ
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยว
ไม่ไหวแล้วนะ
ใส่เสื้อลายจุด
รู้ที่เราหล่อปะ
โอ้โห
นะคุณโอ้โหผมว่าถ้ามีรางวัลคู่รักแห่งปีนะพี่สองคนได้แล้วไอ้น้องครับพี่ของแบบเนี้ยมันแข่งกันยาก
จุดเท่ากันนะ
ใช่โอ้โหมี
เซตเดียวกัน
คู่รักอะไรอ่ะมันมาทำผู้ใส่
Oh, damn. Well,
ที่รักบอกมาว่าที่รักเป็นใจพูดออกไปพูดก่อน
ฟังแตกแล้วเนี่ย
ก็ได้นั่นแหละ
อุ้ย
ภูมิกูขอเตือนอะไรไว้อย่างนะมึงอย่ามาใกล้กูนะเดี๋ยวออร่าความหล่อกูเนี่ยจะทำให้มึง drop
โอ้โห
ก่อนพูดเจียงหน้าเองเดี๋ยวนี้เราเป็นปกป้องนะ
กูไม่ได้ปกป้อง
โทษ
กูแค่พูดความจริงกูมันหลอก
แต่
ว่าไม่นะ
เอา
ภูมิหลอก
พี่คิว
ภูมิหลอกว่ะ
คิวหล่อกว่า
ภูมิหลอกว่ะ
ดูหน้าพี่คิวหล่อกว่า
ภูมิหลอกว่ะ
คิวหล่อกว่า
ภูมิหลอกว่ะ
พี่คิวหล่อกว่าพี่คิวพี่คิว
ขอถามหน่อยระหว่างไอ้ภูมิของไอ้พีมเนี่ยกับไอ้พี่คิวของไอ้เต้ยเนี่ย
เขาหล่อที่สุดใช่ไหมคะไปตีมา
โอ้ย
ไม่อยากดีไซน์ใหม่แล้วอะ
เฮ้ยอยู่นี่
ดูแล้ว
ไม่อยาก